สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ช่องอิงฟ้าผิงอันวาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ไปหาลิงค่ะป๊าป๊าหนูกลัวลิงได้แย่งของ แต่ไม่มีขนมนะคะเขาห้ามเอาขนมเข้า
ปะ
เดี๋ยวโดนลิงแย่ง หรือหนูจะเอาดอกไม้ไปปาลิงเลย ลิงนั่นน่ะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไม่รู้ลิงจะมีปฏิเอ้ยพอเถอะ ไม่รู้ลิงมันจะเออไอ้นี่ยังไงกับเรายังไงอะ ไม่รู้จะแสดงสีหน้าท่าทางยังไงเราก็ไม่รู้นะคะอันนี้เราไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะคะ
แล้วเอากล้วยมาเนาะ
โอ้ไม่เอา
อิงฟ้าจะได้วิ่งปูดเป็นคนแรก
เออแต่แต่ตลกปีที่แล้วอะ ปีอื่น เออน่าจะปีที่แล้วแหละ เสียดายค่ะสะพานตรงนั้นมันมีเขาเขาไม่ขึ้น
นี่ไง ขึ้นทางนี้เลยตรงนี้มีที่ขึ้น
ขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะทางนี้ก็มี
อ่ะมามาขึ้นทางนี้ ร้อนมาก
ร้อนนะ
แดด
แต่อย่างน้อยมันก็แรงอยู่ เป็นไงเขาวิวดีไหมคะมาเปิดตาให้ดูป่าหน่อย
อืม
เราอันนี้คือสะพานที่เรากำลังจะขึ้นนะคะ ถูกป่ะเราก็ต้องไปอ้อมสิ เดินตรงนี้มันจะเร็วกว่า
เอาตรงนี้เขาไม่ขึ้น เอา
ขึ้นได้เหรอ เราก็มาขึ้น
โอ้ งง
ต้องไปขึ้นฝั่งนู้น
อืม ไม่เดินอ้อม
เดี๋ยวอ้อมไม่ได้ เขาไม่ให้เดินอ้อม
เร็ว
ใช่ค่ะทุกคนเริ่ม มันเหมือนจะชันนะคะ แต่ความจริง เฮ้ย
อ้าวเขาไม่ให้เข้าเลย
โอ้โห
อันตราย
ทำไมอันตรายอ่ะ
แสดงว่าลิงดุ ไปเราไปดูปืนใหญ่แทนก็ได้เนาะ
ขอนะเราไปดูปืนใหญ่แทนนะคะ อดเลย
ฝั่งนู้นก็ปิดมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันแบบว่าไปดูก่อนดีกว่า
เพราะลิงหลังๆมันดุไงเขาก็เลยกลัว
ทำไมดุอ่ะ ทำไมดุ
อุ้ยลิงเต็มเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นย่างปีนอยู่อู้ปีนลง
ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ
ไปแล้ว
เราขอไปดูก่อน ถ้าป๊าป๊าเราอยู่ตรงนี้ก็ได้
จะไปดูทำไมลูก ไม่เคยเห็นลิงหรอ ตรงนั้นเขาก็ไม่ให้เข้า ไปเถอะ เอ้า
เข้าได้เฉย
เหรอ
มันเหมือนไม่มีรั้วเลย เข้าได้ไหม เข้าหมดจะได้หรือเปล่า
ไม้มันหักไงปกติเขาไม่ให้เข้าหรอก
เฮ้ย
เขามีไม้กั้นไง
เฮ้ยกระรอก
แต่ไม้มันหัก ไหน
นั่นน่ะปีนต้นไม้อ่ะ
หืม
มันแอบเรา
อืม
เฮ้ยอยากเข้าเฮ้ยลิง
ไหน มามามาต้อนรับ
ซูมเลยซูมเลยซูมเลย
มาต้อนรับอิงฟ้าแล้ว
อืม อืมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะป๊าป๊าเห็นไหมกล้องอ่ะ
เห็น
ไม่เห็นไหม ไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า ถ้าขึ้นบันไดเหรอพี่ ไม่อยากขึ้น ต้องดูพ่อพ่อ พ่อ ยาป๊าป๊านี่นะคะ นี่เหรอ
เอ้ยทำไมไปเร็วอย่างนั้นล่ะ ไหนบอกไม่กลัวไง
ถ้าเรามาโค้งขนาดนั้นหนูจะไม่กลัวก็บ้าแล้ว
เอาไป ไปดูปืน
ไปค่ะทุกคนเราไปดูปืนแฮร์รี่นะคะแต่เมื่อกี้ที่อย่างน้อยก็เห็นนะคะ โอ้มีข้าวโพดด้วยลิงแพะ ใช่ หรือกระรอก นี่ค่ะปืน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
เอาไปเข้าไปดูตรงนี้
เข้าได้
เข้าได้
เออดีนะ เราต้องทำเป็นอยู่ หมดนี้ ภาษี
ร้อนนะ
ภาษีอยู่
จริงเหรอ โอ้ยมันน่าจะแห้งแล้วล่ะ แดดขนาดเนี้ยแห้งแล้วไป
อ้าวเราไปดูกันใหญ่เลยค่ะ
อืม ไปมา โอ้มีตอร์ปิโดด้วย
ตอร์ปิโดเหรอระเบิดเหรอ
อืม
หรือเปล่าหรือจรวด
เป็นจรวดน้ำ
จรวดน้ำ เฮ้ยตอนนี้สิเลยอ่ะ
ปืนผีเสื้อ
ตัวผีเสื้อด้วยเหรอ ชื่อแต่ชื่อแล้ว เฮ้ย นี่เหรอป้า ป้ามาให้ดู
เนี่ยตอร์ปิโดเห็นไหมเขาเขียนอยู่
นี่ป๊าป๊า
ศาลาอาวุธก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้ โหทำไมมันนานขนาดนั้นอะ นานมากก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอีกเหรอเนี่ย มีแผนที่ด้วย
จุดต่างๆที่ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก เห็นไหมเห็น ไปลูก
คือ เอออ่านนี่อ่านยากมากเพราะเราคนอยู่ใกล้ๆอ่านได้เพราะมันตัวน้อง
อุ้ยทำไมหอหอเอ็นอะหอเอ็นพิซซ่า ทำไมมันเอียงเนี่ย
หออะไรเนี่ย เราคนขดขึ้นใช่ไหม
ไปไปตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
ของจริงเขาไม่ใช้แล้ว
อ้าวแล้วมันจะยังระเบิดไหมอยู่
ไม่ระเบิดแล้วเสียหรอก เนี่ยที่มันอยู่บนเรือ อุ้ย ตัวอะไรอะจระเข้
จระเข้
โอ้ ใหญ่มาก ดูมันเดินดิ
เฮ้ย
ตัวใหญ่มากอะ
ไม่ใช่แบบนั้น
ป๋าดูดิ
ตัวเงินตัวทอง ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมอะถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์ว่าเห็นด้วยนะคะทุกคน
ไปเถอะ ไปเถอะมันแอบ
ถ้าใครเห็นจระเข้หรือตัวเงินตัวทองนะคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าหอเอ็ดนอเห็นโอเค
มันแอบ ตอนแรกนึกว่าจะนึกว่าจะเข้
โอ้ยมันหนุกแต่ความจริงแล้วตัวนี้
เข้าน้ำไหม
ไม่ในนี้สิ
อืม
จระเข้แล้วก็จระเข้ไม่เหมือนกันเลย
ไป
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ตัวมันเริ่มเลย
เฮ้ยนะสิมันแอบอยู่
ไหนแอบ
นั่นน่ะคือ แล้ววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย